สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกเกมที่ สิบสี่ ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านถล่มขอนแก่นยูไนเต็ดไป สี่ศูนย์ ครับ วันนี้เจ้าบ้านได้ สี่ ประตูจากสุภชัยใจเด็ดแล้วก็อ่องทูยิงกันไปคนละ สอง ประตู สมุทรปราการซิตี้วันนี้เปิดบ้านแพ้กับสุพรรณไป หนึ่งสอง ทีมเยือนนำไปก่อนถึง สองศูนย์ จากเดนิโล อาเมดา อาเวสครับ แล้วก็ลอสเซมี่ คาราบูเอนะฮะ ในขณะที่เจ้าบ้านได้ หนึ่ง ประตูจากไดซุเกะ ซากาอิ นครราชสีมาวันนี้ก็เปิดบ้านเสมอกับชลบุรีไป ศูนย์ศูนย์ ส่วนการท่าเรือครับเปิดบ้านเอาชนะ บี จี ปทุมยูไนเต็ดไป หนึ่งศูนย์ จากการทำเข้าประตูตัวเองของวิกเตอร์คาดูโซของ บี จี นั่นแหละ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยอันดับหนึ่งและก็สองเป็นแบงคอกกับบุรีรัมย์เก็บไปทีมละ ยี่สิบเก้า คะแนน อันดับสาม บี จี มี ยี่สิบหก อันดับสี่ชลบุรีมี ยี่สิบห้า อันดับห้าการท่าเรือมี ยี่สิบสี่ อันดับหกเมืองทองมี ยี่สิบสอง อันดับเจ็ดหนองบัวมี ยี่สิบเอ็ด อันดับแปดเชียงรายครับมี ยี่สิบ อันดับเก้านครราชสีมาตอนนี้เก็บไป สิบเก้า คะแนน อันดับสิบโปลิศเทโรมี สิบหก อันดับสิบเอ็ดราชบุรีมี สิบห้า อันดับสิบสองแล้วก็สิบสามเป็นสมุทรปราการกับขอนแก่นยูไนเต็ดมีทีมละ สิบสี่อันดับสิบสี่สุพรรณมี สิบ คะแนน อันดับสิบห้าประจวบมี เก้า และอันดับสุดท้ายเชียงใหม่ยูไนเต็ดเก็บไป หก คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นแฮมิลตันโซเลสจากหนองบัวที่ซัดไป เก้า ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนก็ยังมีเชียงใหม่เปิดบ้านเจอเชียงราย ประจวบพบโปลิศเทโร ราชบุรีพบหนองบัว แล้วก็แบงคอกจะเจอกับเมืองทอง